ทำไมคุณภูริถึงไม่บอกนีนี่ก่อนล่ะคะ
คุณนีนี่เองก็มีความลับกับผมมาตลอดเหมือนกันไม่ใช่เหรอครับ
เรื่องอะไรคะ
คุณนีนี่นี่ ยังรักสารวัตรนักกันไม่เสื่อมคลายเลยนะครับ ขอโทษนะครับ ผมทราบว่าคุณนีนี่ คอยช่วยเหลือสารวัตรนักกันเพื่อเอาผิดผมมาตลอด
คุณภูริพูดเรื่องอะไรคะ นีนี่ไม่เข้าใจ
คุณทำกับผมขนาดนี้ แต่ผมเองก็อยากจะบอกกับคุณว่า ผมเอง ก็ไม่อาจตัดใจจากคุณได้เช่นกัน ผมไม่รู้ว่าคุณจะเล่นตลกอะไรกับผม ผมไม่สนใจ แต่จุดหมายของผมก็คือ คุณ ต้องเป็นของผม
คุณภูริ
ผมรักคุณนะครับ รักในตัวคุณ แบบที่ไม่เคยรู้สึกกับผู้หญิงคนไหน เพราะถ้าเป็นคนอื่นทำกับผมแบบนี้ คงได้นอนให้ดินกลบหน้าไปแล้ว แต่เพราะเป็นคุณ คนพิเศษ ผมจะยกให้แค่คนเดียวเท่านั้น ถ้าอยากให้พ่อแม่น้องและหลานของคุณมีชีวิตต่อ คุณต้องทำงานให้ผม
BUGABOOINTER